คุณป๊อปคะ
เห็นบอกว่ารอบนี้มีแหล่งข่าวยืนยันด้วยนะคือ
อ๋อ
ปกติแล้วชอบแบบ gossip กันไปเองใช่ไหม
อืม
รอบนี้เขาบอกว่า เป็นทางฝั่งอลัน
ค่ะ
บราซิลอดีตกองหน้าของแมนยูไนเต็ดที่ ปัจจุบันเนี่ยเป็นพิธีกร Talk Sport นะครับเขาบอกว่าไปได้รับข้อมูลเชิงลึกมา
อ่าฮะ
บอกว่าจริงในห้องแต่งตัวเนี่ยแข้งปีศาจแดงหลายคนไม่ค่อยพอใจ การความเฮี้ยบการตัดสินใจเรื่องคริสเตียโนโรนัลโดก่อนหน้านี้แล้วก็เจดอนซานโชของเอริกเทนฮาก
ไม่ฉันเห็นหน้าเทนฮากแล้วนึกถึงคอนเทนต์ พูดได้ใช่ไหม Devil Magazine เมื่อเช้าอะ
อะไร อ๋อ
ที่ <laughs> ชื่อหนังสือเขาคืออะไรคุณอ่านก่อนเดี๋ยวฉันหาชื่อหนังสือเทนฮากก่อน
ผมนั่งขยายอยู่เนี่ย Devil Magazine นี่สุดยอดจริงนะ
เขาคิดคืออย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมงงเมื่อเช้ามันมีคอนเทนต์หนึ่งที่แบบว่าเป็นแบบหนังสือใช่ไหม
ไอเดียนี่ยอดเยี่ยมมากเลย ครับ เป็นแมกกาซีนของเด็กผีแหละ
หนังสือที่แมท เนี่ย <laughs> แล้วก็มีเทนฮากบอกกับหนังสือนี่พูดอย่างไรให้ลูกน้องรัก และพูดอย่างไรให้เป็นผู้นำแบบฉลาด คือทำไมก็คือเนี่ยข่าวมันก็ออกมาว่านักเตะแมนยูไม่ happy
ก็น่าจะประมาณนั้นกับการปฏิบัติของเทนฮากกับโรนัลโดแล้วก็ซานโช
แต่เอาจริงๆโดย character เขาก็เป็นคน ดูแข็งๆอยู่แล้วนะ
ดัชคนดัช
คนแข็งๆตรงๆอะค่ะ
แต่ผมแอบแปลกใจอย่างนะถ้าหากไปรู้ข้อมูลมาจริงๆนี่มันไม่น่าใช่สองคนนี้อย่างเดียวนะแล้ว DKR ลืมเคสนี้ไปได้ยังไงฮะ
โอ้ DKR น่ะเรื่องใหญ่เลยอะคืออันเนี้ยหลายๆคนอาจจะมองว่าดูเขาเป็นผู้นำที่แบบ
มันดู
เขาเรียกอะไรอะ ไม่จะบอกว่าไม่มีศิลปะก็ไม่ใช่แต่คือ character เขาเป็นแบบนี้อะ
โหผมว่ามันก็ สมมติไหนๆเรามีเวลา1ชั่วโมงนะครับผมเล่าให้ฟังให้จบก่อนแล้วกันแล้วเราลองดูเคส
อ่ะแล้วเราวิเคราะห์กันทีหลัง
นะครับก็คือทาง Daily Mail เขาก็บอกนะครับว่าอย่าง ซานโชอย่างเงี้ยถูกกีดกันเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ต้องไปซ้อมกับทีมเยาวชนห้ามกินข้าวกับทางฝั่งของทีมไอ้
อืม
first team player ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดเป็นตำนานของสโมสรก็จบไม่สวย
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พร้อมกันนั้นสตาฟโค้ชอีกหลายๆคนก็ไม่พอใจการตัดสินใจของฝ่ายบริหารที่ยังให้เมสันกรีนวูดเนี่ย มีอนาคตกับสโมสรอยู่แม้ว่า
อ่าโอ้ใช่เขาเมาส์กันว่ามันมีพนักงานสโมสรหลายคนอยากจะแบบอยากจะรู้สึกว่าไม่อยากทำงานที่นี่แล้วเพราะว่าวิธีการที่เขาจัดการกับเรื่องของกรีนวูดเนี่ย
เป็น ผู้หญิงแหละ
ก็คือมันแบบเหมือนรู้สึกว่ามัน
ยัง เปิดช่อง
เออ
ยังเปิดช่องให้กรีนวูดกลับมา
ใช่ทั้งที่เอาจริงๆโอเคถึงแม้ว่าใน ทางกฎหมายบอกว่ากรีนวูดไม่ผิดแต่ในหลักฐานที่มันออกมาเขาก็มองว่าเฮ้ยมันก็
ครับ
ชัดเจนขนาดนั้นทำไมสโมสรถึงยังแบบช่วยเหลือแล้วจริงๆพนักงานอ่ะเขาอาจจะรู้อะไรเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยถูกปะ
ครับ
ว่าอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวมาว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ยังไม่ได้ตัดขาด
ใช่กับกรีนวูด
มันยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ อะไรอย่างเงี้ยยังมีช่องทางให้กรีนวูดกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ซึ่ง
แล้วก็อันโทนี่ด้วยนะฮะอันโทนี่นี่คือกลับมาเล่นแล้ว
ใช่นะอันโทนี่ด้วยใช่ ก็มีพนักงานหลายคนที่เขาไม่ happy กับเรื่องนี้แล้วก็
ก็ลาออกไป
<laughs>
<laughs> ลาออกไป
คุณป๊อป
จริงๆมันก็ต้องมันก็มีทิศทาง process ของมันจะให้แบบ โยนเสื้อผ้าทุกอย่าง
ก็แต่ก็จริงนะมันก็เหมือนเราทำงานในบริษัทหนึ่งแล้วถ้าเราไม่พอใจเจ้านายเรารู้สึกไม่มีความสุข
ไม่พอใจ ต้องออกอ่ะ
แล้วเราหางานใหม่ได้เราก็ไปถูกว่ามันก็คือเท่านั้นเองประมาณนั้นอะ
ใช่ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันทีละคนไหม
ได้ค่ะ
ผมขอออกตัวอะไรอย่างคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเงี้ยลองเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เทนฮากทำ มันเฮี้ยบหรือว่ามันเผด็จการเกินไปไหมถ้าหากโรนัลโดเล่นในทีมแมนซิตี้กับเป๊ปกูเดโอล่าหรือลิเวอร์พูลกับเจอร์เกนคล็อป
อืม ค่ะ
แล้วคล็อปหรือเป๊ปถามโรนัลโดว่าเดี๋ยวลง2นาทีนะแล้วโดทำมืออย่างนี้ไม่ลง
อ่า ไม่ลง
แถมลงไปยืนอยู่ ข้างบริเวณมานั่งสำรอง
อ่า
อีก2นาทีจะจบ
อืม
เดินเข้าห้องแต่งตัว
อ่า
เขาจะโดนอะไรจากเป๊ปกูเดโอล่าและเยอร์เกนคล็อปครับ
ก็ไม่ได้ไปต่อ
<laughs> ถูกไหม
อันนี้พูดกันตามตรงก็ไม่ได้ไปต่อ
ถูกไหม แล้ว ถามว่าเทนฮากทำถูกหรือเปล่า กับสิ่งที่สปิริตของทีมแบบนี้
คือเรื่องโรนัลโดนะไม่มีเราไม่รู้สึกว่าเทนฮากทำอะไรผิดเอาพูดตรงๆ ก็มันเป็นงานคือโรนัลโดเขาก็มีโอเคเขาก็มีความยิ่งใหญ่ของเขา
ไม่ลงผมไม่ลง ให้ผมลงไปถูกเวลาทำไม
ความยิ่งใหญ่ของเขาแต่ความยิ่งใหญ่ของเขาเขาก็ต้องยอมรับว่าในเมื่อฝั่งผู้จัดการทีมก็ไม่ลงให้ถูกไหมเหมือนแบบไม่
โอ้แต่ว่าจะบอกว่าไม่เอาเลยก็ไม่ได้ช่วงก่อนที่จะก่อวอร์ดยังให้กัปตันอยู่เลย
อืม
มีลงอยู่ช่วงนึงเป็นหัวหน้าทีมด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่คนมองนะ
ค่ะ
ทีนี้คนหนึ่งจบไปกรณีของจอร์ดอนซานโช
<laughs>
เราเปรียบเทียบกันสั้นๆซานโช โอ้โหช่วงหนึ่งปิด IG โลกใบนี้ against me
อืม ซานโชนี่อันนี้ก็อันนี้พูดอีกแล้วเออใช่พอมาคิดในมุมทีละคนอย่างเงี้ยอย่างซานโชอ่ะ
เห็นไหม มันต้องรู้รายละเอียดก่อน
นักเตะก็งงแงอ่ะพูดตรงไม่
3 เดือนที่หายไปเลยเขาไปติดต่อ ศูนย์บำบัดให้
อืม
ไม่บอกกับสื่อมวลชนสักคำว่า
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้นมีแต่ข่าวลือว่าคนในคนผู้มีพระคุณเขาเสียชีวิต
แต่สนับสนุน อืม
เนี่ยทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าซานโชหายไปไหม
ไม่รู้เลยนะว่าช่วงนั้นใช่เป็นอะไร
มีแต่ภาพว่าอาจไปอยู่ที่ฮอลแลนด์ซึ่งฮอลแลนด์นั้นน่ะคนที่จัดการให้ก็คือผู้จัดการทีม
อ่า ค่ะ
แต่พอกลับมารอบนี้วิจารณ์กันเรื่องงานรับไม่ได้
ก็
โอเค
เรื่องนี้เคยพูดไปแล้วว่าเทนฮากสำหรับพี่ในมุมมองของคนนอกที่แบบไม่ได้เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะ
หายกันไป ครับ
ก็ยังรู้สึกว่าเทนฮากไม่ได้พูดอะไรที่ หักหานรุนแรงแต่โอเคยอมรับว่าการวิจารณ์หรือว่าการให้สัมภาษณ์ออกสื่อ เขาอาจจะหมดความอดทนแล้วก็ได้ไงนี่คือหมดความอดทนแล้วมันถึงต้องพูดว่าในเมื่อสื่อถามว่าทำไมซานโชหายไปเลยก็ต้องตอบว่าอ๋อเขาซ้อมไม่ถึงอ่ะจบถูกไหม
แล้วถ้าเปรียบเทียบข้างเคียงกับเป๊ปนะทำไมคาวินฟิลิปหายไปล่ะอ๋อน้ำหนักเกิน อ้วน อันไหนแรงกว่ากัน
คืออันนี้ก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเทนฮากด้วย
อันไหนแรงกว่ากัน
เพราะฉะนั้น ถ้าเรามาวิเคราะห์แยกเป็นรายบุคคลแบบนี้แต่ DKR เนี่ยอันเนี้
DKR นี่แหละฮะ
ยโอเคยอมรับว่าแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นนโยบาย
DKR ก็อย่างที่ผมเคยเล่าแหละมันตัดสินใจนาทีสุดท้ายพอเสียประตูจากอิลคาย กุนโดกันก็คือเข้าห้องแต่งตัวแพ้แมนซิตี้ผมไม่เอาโกคนนี้แล้ว
ไม่เอาแล้ว
ตัดสินใจนาทีสุดท้าย
นะแต่ล่าสุดเนี่ยก็มีใครนะมาวิจารณ์บอกว่าเดี๋ยวโอนาน่าคอยดูนะถ้าเทนฮากโดนเด้งนะก็หมดอนาคตคือหูแรงนะพูดแรงนะใช่ไหมมาชัวเซอร์บอกเลยว่าหมดอนาคตเพราะว่า
มาร์คชวาเซอร์ มาร์คชวาเซอร์
ไปไม่ได้หรอกแต่คือก็ตัดสินเร็วเกินไปอันนี้ในมุมมองของเราเราก็รู้สึกว่าเขาตัดสินโอนาน่าเร็วเกินไปถึงแม้ว่า
อืม อ่า อืม
จะโดนแซวยับเป็นคอนเทนต์ทุกวันแทนแม็กควายแล้วนะตอนนี้แต่
อืม อืม
ก็ต้องให้โอกาสเขาอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เราวิเคราะห์มาทั้งหมด คุณผู้ชมมองว่านักเตะ เขาจะไม่พอใจกรณีไหนครับ
เราว่านะถ้าเกิดจะเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นกรณีคือ
กรณีไหนครับ
character ของเขา character ของเทนฮากที่นักเตะอาจจะไม่ชอบ ในเราไม่รู้เบื้องหลังคือห้องแต่งตัวถูกป่ะ
อาจจะมองว่ายังไม่เห็นถึงเลย
อะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมแบบ
เอ้ย
boss ต้องแบบ moody หรือว่าพูดจาไม่อันนี้ไม่รู้
ไอ้พวกนี้ผ่านมูรินโญ่มาไหม
<laughs> เคยรู้จักมูรินโญ่ไหมฮะ
เจอบีบแก้วไหมตู้ม
ไม่รู้ นะ แล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแต่ทีนี้ข่าวมันก็ตีว่าแบบ มันมีข้ออ้างว่าไม่พอใจที่ไปปฏิบัติกับนักเตะคนอื่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็หาข่าวกันไปตามนั้น
แต่ว่าไอ้อันเนี้ยมันมาจากอารันบาซิลใช่ไหม แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอีกมุมหนึ่งก็มีนะอย่าง เมื่อ2วันที่ผ่านมามันมีการเปิดเผยชื่อ3คนขยันขยอให้ซานโชไปขอโทษเทนฮากนะ
ค่ะ
เปิดเผยชื่อออกมาคือแรดฟอร์ดลุคชอและแม็กไกวนะ
คือแบบเฮ้ยไปขอโทษเถอะเรื่องจะได้จบ
3นักเตะอังกฤษประมาณว่าจะได้ให้มันผ่านตรงนี้ไม่ได้ไม่นั้นแกก็ไม่ได้ลงสักทีนึงอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่เอ่ยปากสักทีนึงนะครับก็เลยโอกาสย้ายทีมค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ อยากจะสอบถามคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับว่าในมุมมองแฟนแมนยูก็ได้หรือ แฟนทีมอื่นก็ได้ที่เราเล่าเปรียบเทียบไปเนี่ย ทุกคนคิดว่าเป็นการจัดการที่ถูกต้องแล้วเหมาะสมหรือเผด็จการ
นี่ไงอันนี้มีหลายคนวันนี้มีแฟนๆนะคะส่งเข้ามาค่ะเรื่องของใน live chat นะเขาบอกเลยคืออย่าลืมนะว่าสุดท้าย
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องแต่งตัววงในจริงๆเราไม่รู้ถูกไหมวิธีที่เขาปฏิบัติกับนักเตะ
อ่า
เราไม่รู้
อืม
เราจะรู้ก็ต่อเมื่อวันหนึ่งถ้าเขาทำสารคดีอะไรออกมาเนอะ
อ่า
ซึ่งทุกอย่างมันก็เราไม่มีทางรู้อะนอกจากแบบ
อืม
มันอาจจะมี character บางอย่างที่ทำให้นักเตะ ไม่พอใจก็เป็นไปได้
ครับ
หรืออันนี้มันเป็นข่าวออกมาที่เป็นแบบ จริงเท็จยังไงก็ไม่รู้ถูกไหม
แต่อย่างผมไปโอลด์แทรฟฟอร์ดมาล่าสุดเนี่ยมันให้ feeling อะไรหลายอย่างเหมือนกันนะ feeling แตกต่างไปจากตอนที่ ผมไป ตอนยุคมูรินโญ่กับโซชาค่อนข้างเยอะนะอย่างมาถึงเทนฮากให้ความสำคัญของเรื่องฮวงจุ้ยเยอะมาก
ค่ะ อ๋อจริงเหรอ
แบบห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดไปเมษายนล่าสุดเนี่ยตีทะลุไปแล้วก็เปลี่ยนฝั่งของ
คุณไปเรียกฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าวิธี
นั่นแหละ
ดวงฮวงจุ้ยนี่คือเทนฮากต้องเชื่อเรื่องดวงประมาณนึงแต่อันนี้เหมือนเขาแบบเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนเพื่อแบบในเชิงจิตวิทยาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ฮวงจุ้ยเขาคือจิตวิทยาอย่างหนึ่งเนาะ
ประมาณนั้น เปลี่ยนทิศทาง ใช่ครับเขา ก็อย่างหนึ่งฮะมันคือศาสตร์อย่างหนึ่งใช่ป่ะล่ะเอาอย่างห้องแต่งตัวของทีมเยือนอ่ะของแมนยูไนเต็ดจากตอนแรกที่มันอยู่ตรงใกล้ๆกันใช่ไหมครับอันนี้คือย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ
โอเคโอเค อืม อือฮึ อ่า
ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเลยคุยอะไรที่ไม่มีทางได้ยินเหมือนกันแล้วก็ตอนที่เวลาเดินลงจากอุโมงค์ลงสนามอ่ะปกติแมนยูต้องลงฝั่งซ้ายมือของตัวเองเสมอเพราะว่าจะได้ใกล้กับสเตฟฟอร์ดเอ็น
อ่ะ ค่ะ
แต่เทนฮากไม่เอาให้เปลี่ยนอยู่ฝั่งขวา
ไม่เอา อืม
เพราะบอกว่าอ๋อมันใกล้กับไอ้ที่นั่งแต่จริงๆแล้วก็คุยกับสตาฟบอกไม่ใช่เปลี่ยน
ที่นั่ง เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบางอย่าง
mindset จาก ที่โดน 5-0 โดนอะไรก็โดนเลยโดน 7-0 เนี่ย